รับแปลงแผ่น DVD นะครับ ที่เป็นลักษณะแผ่นที่ใช้กับกล้องแบบนี้หรือรับกู้นะครับ แผ่นพวกนี้ถ้าตอนเราซื้อกล้องมาใหม่ๆ หลายท่านเนี่ย ไม่ได้ปิดแผ่น คืออย่างแผ่นนี้เนี่ยไม่ได้ปิด พอเราไม่ได้ปิดเนี่ยเราไปเล่นกับคอมพิวเตอร์ ไม่ได้นะครับ หรือเอาไปเปิดที่อื่นไม่ได้ หลายท่านก็ไม่ได้ชะล่าใจก็เลยไม่ได้ปิดเพราะเปิดจากในกล้องได้ ก็เลยพอปัจจุบันกล้องก็เริ่มเสียและอ่านไม่ได้ ข้อมูลพวกนี้ที่อยู่ในแผ่นเนี่ยก็ไม่สามารถอ่านได้ถ้าจะอ่านได้ต้องปิดแผ่นก่อน ถ้าแผ่นที่ปิดแล้วเนี่ยเราก็คิดราคาตามปกตินะครับชั่วโมงละ100ยังแผ่นหนึ่งเนี่ยมันไม่ถึงชั่วโมงก็คือ100 บาท แต่ถ้ายังไม่ปิดนะครับมันจะต้องไปคิดเป็นราคากู้ข้อมูลที่อยู่ในแผ่น อาจจะมีบวกเพิ่มนะครับ คือค่าที่เอาข้อมูลออกเพราะมันเอาข้อมูลออกยากเพราะถ้ายังไม่ได้ปิดนะครับ ส่วนถ้าเป็นแผ่น DVD ชนิดอื่นทางร้านรับกู้ไหมที่อ่านไม่ได้รับกู้ทุกชนิดนะครับ อย่างเช่นแผ่นมีรอยแต่รอยไม่มากไอ้ตรงที่มันรอยกินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้วิดีโอมันก็จะข้ามแท็กไป ได้วิดีโอตรงส่วนอื่นนะครับแต่ถ้าเป็นแผ่นมีอยู่ยี่ห้อหนึ่ง ที่ ผม ไม่รับเลยนะครับ ก็คือ CD Pingo แต่ถ้าเป็นแผ่น DVD ยังพออ่านได้นะครับ ถ้ายังเก็บไว้ไม่นานมากถ้าเป็นแผ่น CD เนี่ย อายุการใช้งานเนี่ยแบบอ่านได้ 100% นะครับมันจะอยู่ภายในปีนั้นที่ไลฟ์เนี่ย1ปีเนี่ย มันยังอ่านได้ 100% แต่ถ้าพอเวลาผ่านมาเข้าปีที่2มันจะเริ่มอ่านได้ไม่ 100% แล้ว มันจะเริ่มอ่านได้แค่ต้นแผ่น 15% เท่านั้นหรือบางครั้งอาจจะถึง 20% ไอ้ที่เลยไปจากนั้น มันก็จะอ่านไม่ได้ข้อมูลมันหายหมด แล้วก็ กู้ไม่ได้นะครับแผ่น CD ยี่ห้อนี้เพราะตอนที่เราซื้อเนี่ยแผ่นเขาราคาถูกมากนะครับ50แผ่นเนี่ย ตกเฉลี่ยแล้วนี่ไม่ถึง200นะครับ100กว่าบาทเองนะครับ เราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้ว่า เก็บไม่ดีมันไม่ถูกต้อง เพราะเราเลือก เป็นผู้เลือกเองแต่คุณสมบัติของ CD ยี่ห้อ Pingo เนี่ยมีข้อเด่นนะครับ ไลฟ์แล้วไม่เสีย ไลฟ์แล้วแบบเปอร์เซ็นต์การเสียนี่น้อยมากสมมติซื้อมาหลอดหนึ่ง50แผ่นเนี่ย ไม่มีแผ่นเสียนะครับ นานๆอาจจะเจอสักแผ่นหนึ่งที่มันเสียเพราะว่า สาเหตุที่เสียส่วนใหญ่เนี่ยก็เพราะว่าแผ่นมันเป็นรอยเท่านั้นเองก็เลย write ไม่ได้ แต่คุณสมบัติเด่นตรงนั้นคือเขา write ไม่เสียคนก็เลยนิยมเอามาใช้ แต่ การใช้งานมันไม่ยาวนานไงครับ เราก็ชะล่าใจไปเท่านั้นเอง แต่ ความน่าเสียดายมันก็มีอยู่ที่ว่า งานแม้แต่เพียงนาทีเดียวเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับทุกคนนะครับ แต่ มันก็แก้ไขไม่ได้ครับ เนี่ยแผ่นลักษณะเล็กๆเนี่ย โอเคทางร้านยังรับแปลงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นใหญ่ก็ตามนะครับทางร้านรับแปลงให้ ทั้งหมดเพราะบางท่านเอาไปแปลงเองมันใช้เวลาค่อนข้างมาก มากกว่าปกติ แล้วก็การตั้งค่าเนี่ยหรือการแปลงเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่ร้านเพราะที่ร้านเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วคุณภาพของงานเนี่ยมันจะไม่ได้ drop ลงไปจากต้นฉบับ และยังแผ่นเนี่ย ตอนบันทึกมาเนี่ยมันจะเป็น interlace นะครับมันจะเป็นแบบเส้นถ้าภาพไวมันจะแตกแต่ถ้าทางร้านแปลงให้แล้วเนี่ย ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น progressive ทั้งหมดภาพมันจะไม่แตกนะครับ ซึ่งพอการเปลี่ยนเป็น progressive เนี่ย ก็จะใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับ ถ้ามีก็ฝากให้นำมาแปลงนะครับก่อนที่แผ่นมันจะเสียถึงแม้ว่าแผ่นพวกนี้ มันเสียไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ผมเคยเห็นมีลูกค้า ทำเสียมาแล้วเสียเพราะอะไร ลูกค้าเอาแผ่นไปไว้ในรถ แล้วในรถร้อนมาก แค่วันเดียวครับ อย่าให้มันเจอความร้อนเท่านั้นครับแค่วันเดียวครับมันอ่านไม่ค่อยได้เลยครับ หรือโดนแดดเอาวางไว้แล้วแดดมาส่อง ไม่ได้นะครับ ผมเล่าให้ฟังก็ได้ สมัยก่อนมันมีเป็นแผ่น CD Audio ผมก็นอนก็เป็นช่วง Walkman ยุคแรกๆนะครับ ผมก็ฟังเพลงไป ผมแค่นอนฟังเพลงแล้วแดดมันมาส่อง แล้วมันส่องผ่าน แผ่น CD ที่ผมกำลังฟังอยู่นะครับกำลังฟังอยู่ณขณะนั้นเลย พอแดดมันเริ่มมาส่องเนี่ยเพลงมันเริ่มกระตุก เพราะฉะนั้นพวกแผ่นเนี่ย มันกลัวความร้อนนะครับแสงแดดความร้อนควรเก็บ ไว้ให้ไกลเท่านั้นเองมันก็จะยุยืน ขอบคุณครับ